รู้ทันคนที่ไม่ใช่นะคะ โดยการที่คุณสามารถสังเกตง่ายๆจาก สี่ ข้อนี้ค่ะ คนที่ไม่ใช่เราก็ดูง่ายๆแบบนี้เลย โอเคไหม ข้อแรกเลย คนที่ไม่ใช่เนี่ยมักจะไม่ให้ความสำคัญและไม่จริงจังกับเราค่ะ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้เบื้องต้นเลยนะ เขามักจะให้ความรู้สึก กับคุณน่ะ ประหนึ่งว่า เฮ้ย คุณรู้สึกเลยได้ มันใช่ปะวะ มันไม่น่าจะใช่นะในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณจะรู้สึกแบบนี้จากความรู้สึกของคุณเลยค่ะ สเต็ปถัดไปข้อที่สองค่ะ คนลักษณะนี้มักจะขาดความจริงใจ ซึ่งโค้ชเชมจะบอกเลยนะ ขาดความจริงใจก็จะมีในเรื่องของการที่เขาไม่ได้แบบแชร์ให้คุณทุกเรื่อง หรือว่ามีความลับที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ หรือบางคนอาจจะคบซ้อนอะไรประมาณนี้นะคะ คือพูดไม่ตรงกับสิ่งที่เขาทำ อ่า เรียกว่าไม่มีความจริงใจนะคะ สเต็ปถัดไปข้อที่สามค่ะ เขาไม่ได้สนับสนุนคุณเลย คำว่าไม่ได้สนับสนุนนะคะ โค้ชเชมจะพูดแบบนี้เลย เวลาที่คุณมีความฝัน มีเป้าหมาย หรือมีอะไรก็ตามแต่ที่คุณรัก ที่คุณชอบ ที่คุณรู้สึกว่าคุณโคตรมี passion กับมันน่ะ เขาไม่สนับสนุน แล้วก็ไม่ใส่ใจเลยณสิ่งสิ่งนั้นค่ะ พูดง่ายๆว่าไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันน่ะ ซึ่งถ้าเรามีความสัมพันธ์แบบนี้ถูกไหมคะ ไม่ได้เป็นกำลังใจ ไม่ได้ support ไม่ได้อะไรใดๆเลย ก็ประหนึ่งว่าเหมือนกับเราใช้ชีวิตอยู่แค่เราคนเดียว โอเคไหม ข้อที่สี่ค่ะ เขามักจะหลีกเลี่ยงในการเผชิญหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ เวลาที่มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้น เขามักจะไม่ยอมแก้ แล้วก็หนีหายไป ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะคะ มันไม่ยอมแบบที่จะร่วมกันแก้ไขหรือว่าปรับปรุงใดๆเลย มักจะไม่รอดในเรื่องของความสัมพันธ์ อันนี้คือ สี่ ข้อเนาะให้เราสังเกตในเรื่องของคนที่ไม่ใช่ เพื่อเป็นการตัดสินใจว่า เฮ้ย คุณจะลงหลักปักฐานกับคนลักษณะแบบนี้ไหม โอเคนะ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชเชมด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ